ครับผมก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mr IH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำรถบังคับนะครับ เป็นรถแข่งนะครับ โอเคเราจะมีวิธีการทำยังไงกันบ้างเราจะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็เป็นแผ่นไม้นะครับ เราจะเอาเลื่อยมาตัดให้เป็นตัวรถนะครับผม ครับนี่ก็เป็นล้อด้านหลังนะครับ ผมจะใส่4ล้อนะครับผมฝั่งละ2ล้อนะครับ ส่วนมอเตอร์ที่ผมใช้กับรถตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์รอบสูงนะครับ ความแรงอยู่ที่ 19,300 รอบต่อนาทีนะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ต่อ 18 โวลต์นะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์สำหรับบังคับพวงมาลัยนะครับ ความแรงอยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาทีนะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์ต่อ 6 โวลต์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ได้ทำรถบังคับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นรถแข่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่สนามเด็กเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบรถคันนี้นะ ว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผม โอ้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ดูเลยครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยครับ ดูแล้วมันจะแรงพอสมควรเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ